สวัสดีค่ะ แพทจาก ZoomCamera นะคะ วันนี้เรามาเปิดคลิปกันที่สวนจุฬา100 ปี เพราะว่าเราจะพาทุกคนไปเที่ยวกันค่ะ แล้ววันนี้แพทอยู่กับพี่โอ๊ตนะคะนี่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ให้พี่โอ๊ตแนะนำตัวว่าพี่โอ๊ตทำอะไรบ้างตอนนี้ค่ะ
โอเคครับก็โอ๊ต
ใช่
ชัยสิทธิ์นะครับปัจจุบันเป็นช่างภาพนะครับก็ถ่ายงาน wedding โฆษณาแล้วก็ portrait ครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็เป็นเจ้าของแบรนด์ Next ครับซึ่งวันนี้เราใช้กันทั้งคู่เลย
ใช่ใช้กันทั้งคู่เลยคลิปนี้มันจะเป็นคลิปสบายๆนะทุกคนแบบไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้เครียดไม่ได้ซีเรียสก็จะพาทุกคนไปถ่ายรูปแบบสบายๆนี่แหละส่วนตัวแพทก็เป็นช่างภาพนิดหน่อย
ฮะ
คือถ่ายรูปบ้างเป็นแบบเป็นทั่วไปเนาะแล้วก็อย่างพี่โอ๊ตก็ถ่ายแบบเป็นงานเลยเป็นอาชีพอะไรเงี้ยก็เลยแบบวันนี้อยากพาพี่โอ๊ตมาถ่ายรูปเล่นกันนะคะไม่ว่าจะเป็นกับคนแปลกหน้าหรือว่ากับเราด้วยกันเองเพราะว่าอยากรู้ว่าทริคที่พี่โอ๊ตใช้ทำงานแล้วก็ในการถ่ายรูปเป็นยังไงบ้าง
อาชีพเป็นอาชีพใช่ ได้เลยครับ
แต่ว่าก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปกันเนาะวันนี้ก็ของแพทถ่ายด้วย Fujifilm X-T50 นะคะแล้วก็ของพี่โอ๊ตคือ
เป็น Canon R5 Mark II ครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ระหว่างคลิปเดี๋ยวเราจะมี insert รูปให้บ้างนะคะโอเคไปกันเลยเอ้าพี่มาโน่สวัสดีค่ะ
เฮ้ยแพท มาได้ไง
เพิ่งมา
มาได้ไง
เพิ่งเจออ๋อวันนี้
เพิ่งเจอ
เพิ่งเจอ
ต่อยไงดีเอาไป
วันนี้เดี๋ยวขอยืมนางแบบหน่อยได้ไหมฮะ
ได้
ได้ค่ะเดี๋ยวอาจจะยืมตัวน้องนางแบบนะคะอันนี้พี่โอ๊ตสมมติว่าพี่โอ๊ตแบบเจอคนแปลกหน้าเลยพี่โอ๊ตจะชวนถ่ายรูปยังไงฮะ
น้องแบมใช่ไหมโอเคน้องแบมก็ได้ครับเป็นนางแบบอยู่แล้ว ถ่ายรูปทั่วไปโอเคโอเคดีเดี๋ยวจะได้ชวนน้องแบมถ่ายรูปกันปะน้องแบมมาถ่ายรูปดีกว่า ปกติถ่ายรูปบ่อยไหมครับ
ถ่ายเล่นๆบ่อยค่ะแต่ว่าแบบ ไม่ค่อยบ่อย
ไม่ค่อยบ่อยอ๋ออันนี้คือซีเรียสใช่ไหม ไปดูไปก็เราอยู่ตรงสวนพอดีไง พี่รู้สึกว่าจริงๆแล้วเราก็ใช้ background เป็นสวนเป็นอะไรเงี้ยก็ได้อะไรเงี้ยก็แบบพี่ว่าน่าจะเหมาะกับน้องแบมดีโอเคแดดมันจะเริ่มไม่ค่อยดีแล้ว มันบิดตัวนิดนึงโอเค บิดฝั่งนี้ดีกว่าจ้ะมันจะฝั่งไหนปกติแล้ว ฝั่งนี้นะโอเคอันมึงนะพี่ขอดูก่อนโอเค แป๊บมึงนะแบม บิดตัวนิดนึงจ้ะโอเคสวยดี ดี โอเคสวยจ้ะดีรูปมึงนะ โอเคโอเค ดีสวยครับสวยน้องแบมดีเลย ไหนบอกไม่ชอบไม่ค่อยถ่ายรูปไงเนี่ยมืออาชีพเนี่ย พอยกกล้องมาแล้วมาเลยโอเคน้องแบมต้องถอยไปสัก4 5 9เดินมาหาพี่ได้ปะ แบบเดินมาสบายๆถอยไปนิดนึงดีกว่าโอเค โอเคครับน้องแบมเดินมาเลยครับ เดินมาเลยเดินมาหาพี่เลย มันเลยโอเค ดีโอเคเดี๋ยวขอแบบเผลอๆรูปมึงได้ป่ะแบบเดินมองซ้ายมองขวาแบบนิดนึงโอเค โอเคมา โอเคครับ3 2 1มาดี ดีสวย โอเค สวยมาก ดีอ่ะ
ไม่เรียกว่า
มาดูไหม
พี่ <laughs>
ลองดูกันก่อนไหม
เดี๋ยวให้น้องนางแบบดู โอ้สวย
อ่ะ คือ เอาง่ายๆนะ เมื่อกี้พอมองแป๊บแรกอ่ะ
อืม
สิ่งแรกเลยที่สะดุดตาก็คือชุด
อืม
แล้วก็เรื่องจริงๆเราอยู่ที่สวนเนอะพี่ว่ามัน matching เหมือนกับทำการบ้านมาเรื่องแบบอยากถ่ายรูปอย่างนี้พอดีเลย
อืม
แล้วพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บอ่ะพอมันสวยปุ๊บอ่ะ พี่ก็เลยเล่น green on green ไง
อ่า
green on green คราวนี้สิ่งที่เราเลือก background ข้างหลังอ่ะสิ่งที่มันดีอย่างหนึ่งก็คือว่า background อ่ะมันมี layer ของต้นไม้ คือต้นไม้ถ้าเกิดสมมุติมามองเนี้ย layer คือแสงเข้ามาข้างบน
อืม
มันจะมีระยะที่มันตกเฉดไม่ตกเฉด มันทำให้ background มันมี layer เพิ่มขึ้น มี layer เพิ่มขึ้นก็คือมิติของ background มันสวย พอเรามาถ่ายปุ๊บอะเห็นปะมันจะมี layer ข้างหลัง
อืม
Layer ข้างหลัง คราวนี้ พอ เมื่อกี้ถ่ายเห็นปะแล้วก็เล่นพี่ก็เล่นกับ step ของแบบความแบบอาจจะแบบเล่นเล่นทิ้ง space สวยๆเลย แต่เมื่อกี้ที่พี่เสยกล้องนิดนึงเพราะว่ามันมีกรวยกับมีเชือก มันไม่สวย
อ๋อ
เราก็เลยเสยกล้องขึ้นนิดนึงเพื่อให้แบบหนาระยะ แล้วพอน้องแบมเขาเดินอ่ะ
อืม
คืออย่างบางคนอ่ะอันนี้เป็น trick บางคนเราถ่ายรูปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่รู้จะสั่ง pose ยังไง
อืม
เพราะฉะนั้นเราพยายามให้เขาเป็นธรรมชาติ
อ่า
อ่ะเดินเลยทำได้ปกติเลย ไม่ต้องอะไรมาก มันก็ทำให้แบบโอเคมันเขาเรียกว่าแบบเขารู้สึกว่าสบายขึ้นรู้สึกเป็นตัวเองมากขึ้น คือเป็นช่างภาพสิ่งสำคัญมันคิดให้ไว
อืม
คิดให้ไวปุ๊บเมื่อกี้ เหมือนพี่สแกนกรรมอ่ะปุ๊บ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 มอง
สแกนกรรม
เออสแกนกรรมสแกนกรรมคือเราก็ต้องมองเราก็ต้องมองว่าเอ้ยโอเคเฮ้ยเราอยู่ คือมันเราไปโฟกัสอย่างเดียวไม่ได้เราต้องมองภาพรวมเอ้ยเราอยู่ตรงเนี้ย layer ต้นไม้สวยสีเขียวเยอะสวยเออเฮ้ยแล้วน้องแต่งชุดสีเขียวมาพอดีเฮ้ย matching กับชุดพอดี แล้วก็เสร็จปุ๊บเวลาที่เราคุยกับเขาเราต้องรู้ว่าเขา comfort กับเราขนาดไหน
อืม
เวลาแบบบางคนเขาไม่ชอบถ่ายรูปอะเราต้องรู้ว่าถ้าเกิดไม่ comfort เราต้องทำไงให้เขา comfort มากขึ้น
การสื่อสารเป็นเรื่องสำคัญใช่ไหมอืม
ใช่ การถ่ายรูปก็คือการสื่อสารล้วนๆเลยแต่คนไม่รู้ว่าการถ่ายรูปคือการสื่อสาร
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเรามันเหมือนกับว่า
อ๋อ
เรากำลังเป็นคนส่ง message ให้กับอีกคนหนึ่งเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ว่าเราจะ deliver เขาไปยังไง
อืม
อย่างเมื่อกี้น้องแบมเนี่ยเรากำลัง deliver เขาต้องเขาเป็นผู้หญิงมั่นใจนะเมื่อกี้ดูแล้วรู้เลยจากแค่เขา pose เข้าตำแหน่งแรกก็รู้เลยว่าเขาเป็นคนมั่นใจ เขาเป็นคนมีความเขาเรียกว่าเชื่อมั่นในตัวเองระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเราต้องสื่อสารมาคือ เราต้อง เขาเรียกว่า deliver ความเชื่อมั่นของเขาออกมาในภาพให้ได้
อ่า
เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องสวยเราต้องเชื่อมั่นว่าทำไงให้เขาสวยให้เขาเชื่อว่าเรา deliver ความสวยของเขาออกมาให้ได้
อืม
เวลาถ่ายรูปอ่ะก็คือพี่ก็จะเล่าไปได้เรื่อยๆว่าอ๋อโอเคเรากำลังคิดอันนี้อยู่นะเราทำอันนี้อยู่เรามองอะไรคือ มันฝึกมันจริงๆมันเป็นทักษะพื้นฐานนะเวลาเอาจริงทุกวันนี้พี่ว่าการถ่ายรูปมันง่ายขึ้นเยอะมากด้วยเทคโนโลยีของกล้องนะ
เนาะมัน
ไม่ว่าจะเป็นอะไร เอาง่ายๆสมัยก่อนอ่ะแพทตอนสมัยก่อนเอาพี่เป็นช่างภาพใหม่ๆเงี้ยพี่ใช้ DSLR โฟกัสแม่งกล้องมีจุดเดียวเงี้ย มี 3 จุดมี 5 จุดมี 7 จุดมี 9 จุดอย่างเงี้ยคือมันแบบทุกวันนี้มันคือแบบโอ๊ย
ง่ายขึ้น
ง่ายขึ้นกดปุ๊บเข้าแบบ มันทำให้แบบ skill ตรงนั้นมันไม่จำเป็นกับช่างภาพในยุคแบบปัจจุบันแหละเพราะฉะนั้นสิ่งต่อมาคือเราจะทำยังไงให้เราสามารถที่จะเป็นช่างภาพที่สามารถต่อยอดได้ในอนาคตอีกที สิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าเราต้องไปต่อยอดทักษะทางด้านอื่นแล้ว ไม่ใช่แค่ถ่ายรูปแล้ว เราต้องสนใจแบบมองเนี้ยพี่ก็จะมองพี่ก็มันทำให้เราแบบเขาเรียกว่ามีเขาเรียกว่าเรียนรู้ในการที่จะสังเกตสิ่งต่างๆรอบตัวหมดเลย ว่าไอ้อันนี้เรื่องนี้นะอันนี้เรื่องนี้นะ คิดมองนึกมองนี่ตลอดเวลาแล้วเราก็จะมาประกอบกันว่าโอเคในภาพเราจะอยากได้อะไรออกมาในภาพอะไรเงี้ย
ได้ค่ะ
โอเค
เดี๋ยวเราจะปริ้นรูปไปให้นางแบบกันนะคะน้องนางแบบเมื่อกี้อ่ะเราใช้มินิลิงก์3ปริ้นเลย
ตื่นเต้นอ่ะอยากรู้
มาแล้วนี่
feel คือโพลารอยด์เลยอ่ะ
เพราะว่าถ่ายให้เขาก็มีรูปให้เขาเป็นการตอบแทน
นี่
นะ instant film
คนไม่รู้นะห้ามสะบัดนะ
มันเดี๋ยวมันก็ขึ้นเอง
คนไม่รู้นะคนมันจะไม่รู้ว่าเขาจะสะบัดกันจริงๆห้ามสะบัดนะครับ
นี่มาแล้ว
เฮ้ย
นี่ค่ะพี่โอ๊ตบอกว่าเพิ่งรู้ว่าเราสามารถปริ้นแบบนี้ได้
เมื่อกี้รูปที่ผ่านเมื่อกี้
ใช่ อันนี้คือรูปสดเลย
ใช่แล้วนี่กำลังขึ้น
ความสนุกมันคือการได้เห็นแบบมันค่อยๆขึ้นนั่นแหละ
เนาะ
แต่สีมันก็จะแบบออกมาแบบไม่ได้แบบเหมือนในกล้อง
ใช่มันก็มีแต่ว่ามันก็แบบเป็น feel ฟิล์ม
ฟิล์มจริง
ฟิล์ม
มันคือ character เป็นฟิล์มครับพี่ contrast ก็จะแบบ
ฟิล์มจริง
ฟิล์ม
เหมือนแบบเหมือนโพลารอยด์จริงๆเอารูปมาให้ครับน้องแบม ขอบคุณซูมครับขอบคุณซูม
ขอบคุณที่เป็นแบบเมื่อกี้นะคะ
มีไหมแก๊งนู้นมีอย่างนี้ไหม
มีขิงด้วยอ่ะ ขิงด้วยว่ะ
ขอบคุณนะคะ
ครับน้องแบม ขอโทษนะครับขอโทษนะครับเพิ่นทำคอนเทนต์อยู่อะครับอยากขอถ่ายรูปรูปมึงได้ไหมครับ ได้ไหมครับขอถ่ายรูปรูปมึงนะฮะ ฝากของไว้ก่อนนะเดี๋ยว
ได้
ทำคอนเทนต์ของ ZoomCamera ครับ ทำให้เดี๋ยวขออนุญาตถอยหลังสัก2 ก้าวได้ไหม ประมาณนี้โอเคปกติชอบถ่ายรูปไหมปกติ เอาไม่เป็นไรเอาสบายสบายบิดตัวนิดนึงนะ โอเคสวยดีเลยครับดีเลยดีเลย ดีสวยมากเลยครับดีเลยนะยิ้มนิดนึง ดีสวยครับรูปมึงนะ สวยเลยครับ ขอรูปนะ ดีเลยบิดตัวนิดเดียวบิดตัวนิดเดียวโอเคสวยครับสวยครับ ดีเลยสวยเลยอ่ะยิ้มยิ้มดีกว่ายิ้มสวยกว่าดี สวยเลยครับ โอเค
น่ารักมากเลย
สวยมากนี่ขนาดไม่ถ่ายรูปเลยเนี่ย สวยเลยเดี๋ยวลองรูปเรื่องรูปปิ้มไหม น้องเพิร์ลนิเทศนะครับ นิเทศจุฬาอินเตอร์
นี่ค่ะ
รอรูปขอบคุณนะครับน้องเพิร์ล
ไม่ต้องสะบัดก็ได้ครับมันจะขึ้นเองครับ
ขอบคุณน้องนะคะ
อีกรูปไหมพี่
ถ่ายรูปลุงได้ไหมพี่ ขอถ่ายรูปลุงได้ไหมครับ เนี่ยพี่ยืนอย่างนี้เลยสวยเลย เอาไม้ออกดีกว่าพี่เอาไม้ออกดีกว่า เออพี่เนี่ยสวยเลยเนี่ยพี่สวยเลยสวยเลยขอถ่ายรูปรูป
ขอถ่ายรูป
โอเคโอเคกล้องนี้ก่อนนะกล้องนี้ก่อน
โอเคหนูถ่ายนะคะยิ้มนะคะ3 2 1โอเค3 2 1ขอบคุณนะคะ
พี่แป๊บนึงนะขอรูปนึงขอรูปนึงขอรูปนึง สวยพี่ แล้วมึงนะ พี่สวยมาก เดี๋ยวผมปริ้นรูปให้พี่เลย
พี่รีบไปไหนไหมคะ รอแป๊บ
นึงนะ
ผมปริ้นให้แป๊บเดียว
ไม่รีบนะพี่เนาะ
พี่ชื่ออะไรนะคะ ชื่อนิยมอ๋อพี่นายคุณนิยมคุณนิยมพี่นิยมนะคะ ขอบคุณพี่มากเลยที่ให้ถ่ายรูปวันนี้
ใช่ โอเคเดี๋ยวขอปริ้นรูปให้พี่เลยโอเคนี่เป็นถือว่าเป็นของขวัญนะครับ
เป็นที่ระลึกค่ะ
พี่
เดี๋ยว
รูปพี่น่ารักมาก
จริงน่ารักมากเลย
เออ ได้พี่ลองดูครับ ขอบคุณมากนะครับพี่
ขอบคุณ
ผมว่าจะชอบรูปนะครับขอบคุณครับ
ขอให้พี่โชคดีนะคะ
สวัสดีนะครับสวัสดีครับครับผมครับอย่างเมื่อกี้
ค่ะ
เข้ามาหลบนี้ก่อนเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อน
มือถือ
อยู่ที่พี่อยู่ที่พี่โอเค
เก็บทีละสิ่งพี่ลืมครับพี่
โอเคอย่างเมื่อกี้
ค่ะ
พอเปิดรูปขึ้นมาดูเงี้ย เมื่อกี้พี่เห็นปะเอาง่ายๆนะหลบมุม เพราะ background ข้างหลังเรารถจอดเยอะ เข้าใจป่ะเห็นป่ะพี่ถ่ายมาเหมือนข้างหลังไม่มีรถเลยถูกป่ะเพราะว่าเดี๋ยวเอารถนี่บังคราวนี้เราหาเราก้มถ่ายนิดนึงลงมาเพราะว่าเราไม่อยากให้รถข้างหลังมันกวน เราก็ปรับ background สุดท้ายก็คือเราถ่ายแล้วรอจังหวะเห็นปะ พี่ถ่ายหลายรูป พี่รอจังหวะที่ถนนข้างหลังไม่มีรถ
นึกออก
ข้างหลังไม่มีรถเห็นปะ เราก็จะรู้เห็นไหมมีรถติดอยู่เราก็เล่นจังหวะนี้ไม่มีแล้วไม่โดนแล้ว
สวยหนูว่าแบบมันดู lively ด้วยอ่ะมันแบบว่า portrait ด้วยแล้วก็แบบมีความ street ด้วยนิดหน่อย
ใช่คือเหมือนกับก็เอาจริงๆคือพี่ว่ามันเป็น authentic moment อ่ะมันก็คือแบบแบบจริงๆแล้วมันเหมือนกับว่ามันเป็นแบบ portrait ที่เขาอยู่กับ space ของเขาจริงๆ
จริงแล้วสีมันตัดกันได้นะ
ใช่ข้างหลัง
สีเขียวกับสีแบบ รถขาว
สี เหลืองใช่แล้วก็ดูถ่ายข้างหลังก็พอเรามองไปเห็น background มองเห็น ตัว subject มองเห็น เขาเรียกว่าองค์ประกอบรอบตัวเขาเราก็เลือกถ่าย
ดีค่ะพี่เขาน่ารักด้วยอ่ะ
ป่ะ น่ารักด้วยใช่แล้วก็แบบเนี่ย approach เลยจริงๆมันไม่ได้ยาก แต่ว่าคนมักจะกลัวการเริ่มต้นในการเข้าไปขอคุยเขา
จริงหนูก็กลัวเขาแบบเอ้ย
เข้าใจปะ ทำอะไร
ไม่สะดวกอะไรเงี้ย
อะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วผม มัน พูดยากอยู่ที่ว่าเราเจอบางคนเขาก็ชอบบางคนเขาก็แบบไม่เอาอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรครับขอบคุณครับแล้วก็
ไม่เอา
respect เขาอะไรเงี้ย
จริง นึกออก
อ่ะไป
ไปค่ะ
เราไปเดินต่อ
ไปกันต่อ กี่คนแล้ววันนี้สามคนแล้ว
สาม คน เราถ่ายมา3แบบ3คนแล้ว
ใช่ฮะ
คนแรกเลยคือแบบ เราเป็นแบบโมเดลหน่อยคนที่2คือเป็นนักศึกษา
อืม
คนที่3คือคนประกอบอาชีพเพราะฉะนั้นแต่ละคนก็จะมีบุคลิกแบบในการที่เราเข้าไปแล้วเขาจะตื่นตระหนกตกใจกับเราไม่เหมือนกัน
จริง
ถูกไหมเพราะฉะนั้นพี่ว่าสิ่งสำคัญเลยเวลาเข้าไปขอใครถ่ายรูปหรือแบบอะไรเงี้ย
อืม
สิ่งสำคัญมันคือความนอบน้อมอ่ะ
อืมแบบเออแบบรบกวน
แบบขอโทษนะครับรบกวนอยากแบบขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมแล้วก็เขาก็จะมีคำถามเราเสมอว่าถ่ายอะไรอ่ะคือทำอะไรหรออะไรเงี้ยเราก็ต้องอธิบายให้เขาฟังว่าเราทำอะไรอยู่อย่างวันเนี้ย
อืม
จุดประสงค์มันชัดเจนคือเราทำคอนเทนต์เนอะเราก็บอกว่าเราทำถ่ายทำคอนเทนต์นะ คอนเทนต์เราเป็นแบบนี้นะอะไรเงี้ยเราเล่าให้เขาฟังว่าเราประมาณไหนอะไรเงี้ยบางคนมันกลัวไง เขากลัวว่าเราจะเอาทำคือมันไม่แปลกนะคือเขาคิดได้นะว่า
นึกออก อืม
เฮ้ยเราทำตัวถ้าเกิดเราแบบเราชี้แจงให้เขาฟังเราอธิบายให้เขาฟังว่าทำอะไรบ้าง
อืม
แล้วมันแบบมันโอเคอ่ะมันก็จบคนก็จะแบบอ๋อโอเคเข้าใจว่าเราทำอะไรเราไม่มี
อืม
intention ไม่ดีดีกว่า
มันแบบอยู่ที่
สิ่งสำคัญ
การพูดใช่การสื่อสาร
อยู่ที่การสื่อสารใช่ ก็จริงๆการถ่ายรูปคือการสื่อสาร
อืม
เราก็ต้องเล่าให้เขาฟังให้ได้ว่าเราต้องการทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
จริงเพราะอย่างส่วนตัวหนูก็แบบเคยทั้งเป็นแบบแล้วก็เป็นทั้งแบบคนถ่ายด้วยเนาะ
อ่าฮะ
บางทีก็แบบเป็นแบบบางทีก็ไม่ get เหมือนกันว่าเขาต้องการอะไรอะไรเงี้ยมันก็แบบโพสต์ยาก
ต้องการอะไรใช่ ใช่ใช่ มันก็หลากหลายรูปแบบไม่เหมือนกัน
จริงฮะตอนนี้เราอยู่สยาม ที่เรียกว่าสยามอะไร
สยามสแควร์
สยามที่มี คนเยอะๆโอเค <laughs> เออสยามที่ไม่มีสยามกลางแจ้งเออตอนนี้เราจะหาเหยื่อคนสุดท้ายที่จะถ่ายนะฮะ
สยามที่มันไม่มีแอร์
ถ่ายรูป
ใครรู้ก็บอกใต้คอมเมนต์ด้วย
ไปฮะ รู้ว่าที่นี่คือที่ไหนโอเคได้เลย ไปฮะ
อย่างเงี้ยเวลาถ่ายรูปเงี้ยถ้าเกิดว่ามันพลุกพล่านใช่ป่ะเราก็ต้องดูมุมไปด้วยว่าเราจะถ่ายไงเพื่อให้มันคลีน
ค่ะ อืม
ให้มันอะไรอย่างงี้ด้วยไง
ให้แดดไอ้ยให้แบบให้แดด <laughs> ให้แบบดูป๊อป
ใช่อันนี้ ตอนนี้แดดดีเพราะว่าไม่ใช่แดดดีแต่แสงดีเพราะว่ามันนุ่ม
อืม อืม
มันก็จะถ่ายง่ายแล้วไม่ต้องดูอะไรเยอะเรื่องแสงเท่าไหร่ เพราะว่ามันนุ่มเลยตอนนี้
อืม
ดูจากหน้าเราเงี้ยมันก็จะแบบเหมือนกระแสงมันเหมือน soft เหมือนที่แบบมี softbox ใหญ่ๆที่มันก็คือเมฆก็คือ softbox ไง
อืม ก็นวล
ใช่นวลๆแต่ว่ามันก็จะเป็นคนละแบบกันเลยจริงๆอันนี้มันควรจะแสงดีมากๆแล้วเพราะว่ามันต้องแบบแดดเปรี้ยงๆแบบเขาเรียกแบบมาแบบย้อนแสงสวยๆได้แต่ว่าเผอิญว่าวันนี้เรา ไม่มีแดดนะครึ้มมา
อืม
นะแต่มันก็ดีอีกแบบนึง ก็คือดีแบบ
เป็นอีกโทน มาถึงคนสุดท้ายแล้วนะคะ ต้องขออภัยด้วยพอดีว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่เหมือนกล้องแล้วน่าจะโดนสัญญาณแบบรบกวนจาก channel อื่นมานะคะ ก็เลยจะไม่มีเสียงในคลิปนี้ทีนี้แพทก็เลยขออนุญาตพากย์เสียงแทนนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็น คนที่เราจะถ่ายรูปนะคะ คนสุดท้ายชื่อคุณกาฟิลค่ะ คุณกาฟิลเป็นนักออกแบบท่าเต้นนะคะ ที่ต้องบอกเลยว่าพี่เขาน่ารักมาก แล้วก็ที่สำคัญเก่งมากๆด้วยนะคะ นี่พี่โอ๊ตก็ คุยกับพี่กาฟิลเป็นการแบบว่าพูดคุยเบื้องต้นว่าแบบเอ้ยวันนี้เรามาทำอะไรเราจะถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือพี่เขาโพสท่าเก่งมากนะ ถ้าทุกคนดูจากวิดีโอเนี่ยเห็นไหม คือเราแทบไม่ต้องแบบบอกให้เขาเลยอะว่าเขาจะต้องโพสท่าแบบไหนบ้างอะไรเงี้ย คือพี่เขาสามารถจัดให้ได้เลยนะคะ นี่ ก็รูปที่ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้สวยมากนะคะ สวยทุกรูปเลยนะ แล้วก็ พี่เขาก็เก่งมากๆนะคะ พี่โอ๊ตก็เก่งมากๆเช่นเดียวกัน ต้องขออภัยทุกคนด้วยที่ part นี้อาจจะบอกว่าไม่มีเสียงนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่อยากได้สายคล้องกล้องนะคะ ที่แพทกับทางพี่โอ๊ตเนี่ยคือใส่ให้ดูตลอดทั้งคลิปเลยนะคะ ก็สามารถไปสั่งซื้อกันได้ที่ร้าน ZoomCamera นะคะ ชื่อแบรนด์ Next นะคะ ก็เป็นแบรนด์ที่พี่โอ๊ตตั้งใจทำมากๆเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีอีกคลิปหนึ่งด้วยนะคะ ที่เป็นคลิปสัมภาษณ์พี่โอ๊ตว่าพี่โอ๊ตเขามีแนวคิดยังไงในการทำแบรนด์ขึ้นมา แล้วก็ยังมีคำถามอื่นๆด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมไปติดตามดูคลิปอื่นกันต่อได้เลยนะคะสำหรับวันนี้แพทแล้วก็ทีมงาน ZoomCamera ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ